ช่วงนี้ก็ก็ก็นิดนิดนึงครับ
แต่อย่าอย่าพูดว่า in love เลยครับเขาจะทิ้งแก๊งแล้วครับเขาจะทิ้งแบบ คนที่อยู่กับเขามาโดยตลอดอ่ะ
ไปหาสาวเหรอ
โหบอส
ถูก
ใครอ่ะใครอ่ะ
พูดงี้พี่เสียนะต่อหน้าคนใหญ่คนโตโห
สาวแก๊งไหนชื่อ
ชื่อบีมครับ
ชื่อบีม
ผมว่าจะใช่ผมว่าจะไปตีแก๊งเขาอยู่อะให้เขาแตกแล้วออกออกจากเมืองนี้ไป
แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
สาวชื่อบีมเหรอ
บอส ทำดีๆน้อง
เออหยอกหยอกครับ
เด็กมันพูดไปเรื่อยครับหยินอย่าไปคิดอะไรเยอะเลย
อ่ะแล้วสรุปสาวชื่ออะไรคะถ้างั้น
ตรงข้ามถนน
ก็ ก็แบบที่บอกไอ้แบบที่บอสบอกแหละครับถูกแล้ว แต่แต่ว่านี่ครับ เขาเรียกว่าอะไร มันมันยังไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้นครับ
อ๋อต้องใช้เวลาเหรอคะของแบบนี้
เพิ่งเพิ่งเจอกันครับ ใช่ครับใช่
ยอมจัดเลยวันนี้โดนทิ้งหลายโดนทิ้งสองต่อเลย
ทำไมอ่ะ
ใครใคร
ก็ทั้งพี่ตั้มพี่หยินเลย
โอ้โห พี่หยินเขาก็โอ้ยบอสรู้กันอยู่น้อง
รู้อยู่ว่า
รู้กันอยู่ครับ
รู้อยู่ว่า
พี่หยินก็ตัวแสบอะตัวแสบอะ
ก็ แสบแสบเรื่องอะไรคะไม่มีเหอะ
ตัวแสบเบบี้บีอะครับใช่ไหมล่ะ
ไม่มีเหอะไม่มีอ่ะ
ลูกเท่านั้นอะ
ไอคนพูดไม่มีเนี่ยแหละบอสเองจำไว้เลยนะ ไม่มีเท่ากับ นั่นแหละ
ไม่มีไม่มีแบบไม่มีจริงๆนะอันนี้พูดจริงๆหยินไม่มีจริงๆนะ
เขารู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าคุณมีใครอะ
ใครล่ะครับไม่มีก็ไม่มีใครไงไม่มีใครเลยอ่ะ
คนส่วนใหญ่ เออ มันไม่มีใครเพราะอะไรล่ะ
<laughs> คืออะไรวะ คืออะไรวะ คืออะไรวะพี่ตั้ม
อื ม
มันไม่มีใครเพราะอะไร
คนเขาคนเขาไม่คนไม่เข้าหาเพราะอะไรหรือหรือเปล่า
เพราะอะไรอ่ะไม่พี่ตั้มหนูอยากรู้จริงๆนะเนี่ยอะเพราะอะไรอะอยากรู้จริงเพราะ
เก่า พี่แจ๊คไงครับ
โหไม่มีอะไรไม่เคยไม่เขาไม่คุยกับหยินแม้แต่ประโยคเดียวเลยคนนั้นน่ะ
นั่นแหละพี่ก็ไม่พี่ก็ไม่รู้งั้นอ่ะแล้วหยินไม่มีแบบคนที่เล็งไว้บ้างเหรอครับงั้นอ่ะ หรือว่ารออยู่เหมือนกัน
<clears throat> ไม่มีอะค่ะไม่มีใครเลย
แต่ล่าสุดผมโดนพี่แจ็คกอนไปแล้วนะผมไม่ได้คุยกับเขาเลย
ทำไมอะงอนเรื่องอะไรคะ
มันหลายวันแล้ว ก็ที่ เอส เอ็ม ดี ตีกับ Diamond Head ก็เพราะว่าผมพูดไม่ดีกับพี่แจ็คไงครับ
ใช่เหรอพี่พี่ตั้มพูดว่าอะไรอะ
พี่ตั้มบอกว่าก็มาดิสัตว์อย่างเงี้ย
<laughs> ฮะ พูดกับคุณแจ๊กอะนะ
ใช่ครับ
ก็มาดีสัตว์
ใช่แล้วแล้วตอนนั้นพี่แจ็คไม่เล่นไงแล้วเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยเอาแม่งดิ
ครับ
อุ๊ย
ก็เลยแบบโดนเลย ใช่
แล้วแล้วตอนนี้ก็เลยไม่ได้คุยกันแล้ว
ใช่ครับ ผมเพิ่งเจอล่าสุดเมื่อสองวันก่อนแต่ว่า เมื่อวานกับวันนี้ก็ไม่ได้เจอเขาเลย มันก็เลยทำให้ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
แล้วแล้วอยากคุยกับเขาไหมคะ
ก็ก็อยากครับแต่ว่ามันก็เหมือนตบหัวและลูบหลังเลยครับ เพราะว่า
อาจจะต้องให้เวลาเยียวยา
น่าจะยากครับเพราะว่า อืม ผมรู้อยู่ว่าพี่พี่เขาเป็นไงอยู่ๆแบบมันจะมาคุยดีกันมันก็คงไม่ได้เพราะว่า เรื่องมันเกิดเกิดขึ้นไปแล้วครับ มันก็ก็ค่อนข้างแรงด้วย
พี่น้องกันตัดกันไม่ขาดหรอกถูกป่ะหยินเพื่อน
ใช่พี่น้องกันตัดกันไม่ขาดหรอกแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลา
เขาน้องเขาอาจจะไม่ได้มองพี่เป็นน้องก็ได้ใครจะไปรู้
เดี๋ยวรับเพื่อโจตาละ
อุ้ยพี่ก็พูดไปพี่น้องรักเลย
เจอกันค่ะมิเกล
กันค่ะพี่หยิม นางกินแต่อิ่มเลยนะ
แล้วโปโลล่ะครับช่วงนี้
ช่วงนี้เหรอครับไม่ค่อยดีเหมือนกันครับช่วงนี้ โดนทุกวันเลยครับ
ทำไมครับ โดนเรื่องอะไรครับ โดนไอ้ดอกอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับโดนเรื่องที่ว่า
เรื่องที่ว่า
ติดนิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อยมีปัญหาแก๊งนิดหน่อยครับ
แลดูไม่ค่อยสดชื่นเลยนะ
แล้วแล้วดับเบิลเฮดเป็นไงครับช่วงนี้
ชิวๆเนาะชิวๆมีแพ้ชนะบ้าง airdrop กับกากินัง
เออแต่ส่วนมากชนะหมดเลยใช่ไหมครับที่ได้ข่าว
เกลขอรถหน่อย
ไม่ขนาดนั้นอะแต่ก็ไม่ได้แย่นะวอเนาะ
ใช่ครับใช่
อย่าเพิ่งไปขอรถหน่อย
บีบีครับหยินเพื่อนเป็นไงบ้าง
หืมเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆเพิ่งถามพี่ตั้มไปว่าพี่ตั้มมีสาวไหมโปโลมีสาวปะเนี่ย
ไม่มีครับเพื่อน
หรอ
ใช่ครับ
มีตลอดอะแต่น่าจะหมกคนเนี้ย
ไม่มีครับหยินช่วยหาหน่อยได้ป่ะเพื่อน
หาให้ตัวเองยังไม่รอดเลยเพื่อน
โอ้โห
นี่ไงจินจินโซเอาไม่ใช่ มิเกล
ฮะ
ครับ จะไปแล้วใช่ไหม
ใช่หนูจะไปพักแล้วค่ะ หนูจะไปพักแล้ว
ไอ้บอส
มีข้าวไหมครับมีข้าวไหมเดี๋ยวพี่เอาข้าวให้
ค่ะ อ้าว
เลขอะไรครับ
อุ๊ยหนูมันจะมีอยู่
บอลแม่งน่ารักจัดอะ
พี่ตั้มไปบอสไลน์ไม่เบาเลยนะ
หนูเลขแปดหนึ่งห้าค่ะ
เขาเขาเป็นพี่น้องกัน
อันนี้พี่ชายหนู
อ๋อ
เป็นพี่น้องกัน
เต็มเต็มเต็ม
อ๋อ
หนูหนูเอาสามจานพอค่ะ
บอสก็พูดเหมือนที่พูดกับพี่ดิกินไปเยอะ
ขอพอค่ะ
กินเยอะๆนะครับน้อง
อุ้ยเอเอ็มดีขอเบอร์แก๊งสันดานเสีย
โอเคค่ะพี่ชาย
ครับ
พี่ตันหวัดดีนะ
ๆสวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูไปนะเจอกันค่ะพี่พี่
แม่มีเพื่อนไม่เคยเห็นเลี้ยงเรามั้งเลย
เจอกัน ไม่ให้หรอก
อ้าว
เพราะว่าเดี๋ยวโดนหลอกไปจกปูนอีก
แฮะ
ทำ เอาแต่เราไม่ได้เอาปูนแกมาไง
อืม
อ่ะเราไม่ได้เอาปูนแกมา
เอามาเอาไป
ไม่เราเอาแค่แคปแกมาเราไม่ได้เอาปูนมา
เอาอะไรนะ
เอาแค่แคปมาแกมาตอนนั้นไง
โช
เอาปูนด้วย
เราไม่ได้เอา
ครับตั้ม
โช
เอา
เป็นไรครับเป็นไรเป็นไรครับเพื่อน
ครับเพื่อน เราเสียใจเพื่อนเราเราเราแพ้
มึงมึงแบบเสียใจแบบไม่จริงอ่ะ
น้ำตาไหล โอ ซี จริงๆเพื่อน
แต่แต่ไฟท้ายกูดูนี่แบบอีเสียดายนะจริงๆกูว่าแม่งชนะไปแล้วนะจริงๆนะ
อ๋อ เค โอ ดี เพิ่งตีกับแก๊ง
นึกพูดแบบไม่นี่แหละเพราะกูมัน recap ได้ไง
มัน
ชื่อแก๊งอะไรนะเค
มันมัน
โอ ดี ตีกับแก๊งอะไรนะ
มันอะไรไงเพื่อนมันยังเรียกกันไม่
มันรีบไปหน่อยอะ
ไม่มันไม่ชินกับการโดนโดนโดนกักกับเพื่อนเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
มันร้องอ่ะมันโดนกักหนองหนองปลาแล้วมันร้องกันอ่ะ
แผนแบบที่โดนแบบ แบบไหนอะเล่นแบบมั่วเลยเหรอใช่ไหมก็ใช่แหละเพราะกูก็เห็น
ไม่ฝั่งฝั่งกูอะกักก็หลังบ้านไงแต่ว่าฝั่งเขากักกูก็คือหนองฟานไง
ฟังนะ
คอนลินเฟิร์ส
มันเรียกว่าแผนเส้นเลือดมึงมึงจำไว้ดีๆนะ วิธีการกักแบบนั้นเรียกว่าแผนเส้นเลือด
จะไปไหนต่อครับพี่หยิน
มันกระจายไปทั่วร่างกายทั่วทุกอย่าง
อะไรนะ
จะไป
ทั่ว
ทำอะไรดีอ่ะ
ไหนต่อ ไม่รู้ว่าก็ไม่รู้ไม่มีอะไรทำแล้ว
จำไว้แผนเส้นเลือดน่ากลัว
ตั้มถ้าเกิดกูกดออกดิสมัน
ไม่แล้วสรุปยังไงเนี่ย
สรุปเป็นไง
ไม่ให้เข้าจินหรอเนี่ยน้องน้อยใจเนี่ยจินไปหลอกน้องฟาร์มสองเข้าหนึ่งอ่ะ
จริงครับจริง
เอาไม่ได้หรอก
หลอกจินไปหลอกน้อง
ก็วันนั้น ก็วันนั้นถามไปตั้งหลายอย่างถามสิ ใช่ไหม พูดมาสิว่าไม่ได้ถามอ่ะ
อะไรนะครับ ถามว่าอะไรครับ
ก็วันนั้นน่ะถามไปบ้างถามไปว่าอะไรบ้างอ่ะ เรื่องกฎไงว่าทำไมถึงแทงตรงจุดจกปูนไม่ได้ถามไปก็บอกไปสิว่าถามหมดเลย
ใช่ถาม
เห็นไหมล่ะ
ทำอะไรดีวะพี่ไม่เคยเข้าฮะ
แต่ว่า แต่ว่าบอสก็ขี้เกียจไงบอสไม่ได้บอสไม่ให้สายฟาร์มไง
อืม
ใช่
แล้วเป็นสายอะไร
ก็อยู่เฉยๆอะครับคอมมูอะครับพูดคุยอย่างเดียวอะ
บอสบอสคอมมูเหรอพี่เห็นยืนเหม่อแต่แลน
อยู่ข้างในครับ ข้างในไหนข้างในใจ
หมายถึงว่ากับเพื่อนไงกับคนอื่น introvert ไงครับ
อ๋อเป็น introvert
โอเคเราเข้าใจแล้วว่าแก
ใช่ครับใช่
อุ้ยอุ้ยเพื่อน
เป็น introvert
มี
โอ้โห
กับเรา
ก็ไม่รู้อะ
จินไม่เป็นไรนะโหจินเสียใจเลย
ด้วยอ่ะ
ก็มีดิก็เล่นวา
บอส
ทำไมอ่ะ
โลนอ่ะ
<laughs>
ตั้มกูเจ็บหัวใจตั้มกูเจ็บที่หัวใจจริงๆ
อาจจะต้องให้ข้าวปลอบใจสักสองจานกินจินกินเยอะ
ทำไม
โอ้โห
เจ็บที่หัว
โอ้โหไม่เอา เดี๋ยวเขากินเยอะ
เหมือนแบบ
ถอดหน้ากากดิถอดหน้ากากดิถอดหน้ากากดิ
ไม่เป็นไร
เขาเขากินเยอะไม่ดี
ไม่ได้กูใส่หน้ากากอยู่เพื่อน
ไม่เป็นไรหยินเราเข้าใจว่า
มึงก็ถอดสิ ถอดเร็ว
เราไม่ได้เป็นที่ต้องการสำหรับเขา
<laughs>
อ่ะก็ได้ก็ได้เลขอะไร
บอสจะไปทำให้เขาเสียใจเลยเองมีแฟนแล้วอ่ะน้อง
เออโอเคโอเค
อันนี้คืออะไรชาร์จเหรอ <laughs> จิน จินคือชาร์จเตรียมอะไรอ่ะ
เรียกเอเช็คเอฟเอ
อย่างเกียร์น่ะทำอะไรต่อ
ไอ้หลกไปตกปูนเนาะทำไมเบจะตีบูไม้เนี่ย
ตีไปกี่รอบละ
ยังไม่ได้ตีอะค่ะแปดเม็ดเนี่ย
โอเค เจอกัน <laughs> มันจะชนหยินปะวะ
โกดอ๋อ
ถูกสองสองรอบละเรื่องเรื่องจกปูนเพื่อนเรื่องเรื่องจกปูนเพื่อน
ทำไมอ่ะเรื่อง เรื่องอะไรอะ มึงนี่โดนอะไรใกล้ๆกันกับกูตลอดเลยนี่หว่า
จกปูน ใช่ครับเพื่อน
<laughs> สีขาวตอนเนี้ยกูไม่เห็นใครนอกจากกูกับมึงเลยกูพูดจริงๆนะแล้วก็อาอาจจะมีเห็นไอเซล่าบ้างไงแต่แต่แบบเดี๋ยวกูจะไปกำจัดและแม่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แล้ว
ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ เริ่มหงุดหงิดตาแล้วเหมือนกัน มีไปก็เหมือนไม่มีอะกูก็จะเคลียร์แล้วเหมือนกันตามจริงกูจะรอให้เวลามันเคลียร์นะแต่กูเร่งเวลาดีกว่า
อุ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น
เสียเวลาแล้ว
อุ้ยห้ามใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวเขาก็มาเพื่อนใจเย็นใกล้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเขาก็มาเพื่อน อย่าไปลงกับคนอื่นเลยเพื่อน
บอยบอดเล่นพวกไอ้นี่ใช่ไหม เอฟ พี เอส ไอเกม เอฟ พี เอส อะใช่ปะ
เออกูเพิ่งจะโดนไงสองรอบแล้วตั้งแต่
ใช่ครับใช่ใช่
ไอ
รอบแรกแล้ว
ไอนี่มันดีจริงปะไอ magnetic น่ะ Wooting น่ะ
คีย์บอร์ดนะครับ
เออ
ดีดีครับดีดี
ไม่ตอนนี้พี่ใช้ magnetic อยู่แต่ไม่ใช่ Wooting แต่ไอแคทมันเล้าหรือให้พี่ซื้อ Wooting น่ะ
แล้วพี่เล่นเกมอะไรอ่ะ
กี่ FiveM
เออแล้วทำไมต้องซื้ออ่ะ
เฮ้ยแต่มันช่วยจริงๆนะพี่รู้สึกว่าพี่รีตัวไวขึ้นแล้วก็หัวแข็งจัดตอนเนี้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมั่ว
เอาจริงๆพี่รู้สึกพี่รีตัวไวมาก
หัวแข็งมันอยู่ที่เมาส์ไม่ใช่หรอ
เออก็ดีได้ไงตอนกดตัวดีไง
ไม่ไปฟาร์มแล้วเหรอ
อะไรรีตัวมันอยู่ที่ spacebar ไม่
ตอนกดตัว D กับตอนกดตัว S เวลาหัวแข็งไง มันก็สัมผัสไวขึ้น <laughs> มันก็สัมผัสไวขึ้นไง
ถ้าพี่ว่าเกี่ยวก็จะ
แล้วตอนรีตัวก็รู้สึกรีตัวไวขึ้นด้วย
รีตัวไวขึ้นน่าจะอยู่ที่ เอฟ พี เอส หรือเป
<laughs> ใช่เหรอ
ล่าแบบว่าคอมอ่ะใช่คอมคอมแรง
แต่พี่รู้สึกพี่โหดมากแต่พี่จับคีย์บอร์ด magnetic
ถ้างั้นก็ลั่นเลยครับจังหวะนี้อูติง
<laughs> ซื้อ Wooting เพื่อมาเล่น FiveM อ่ะ จริงๆ ตอนเนี้ยแบบโคตรโหดอ่ะ จริงๆนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมี
ไม่แคทมันเล้าหรือให้พี่ซื้อเนี่ย
ต้องเอาแล้วต้องเอา
ก็หมดเลย
ทำอะไรดีวะ
ยังครับ
นั่นสิ
มีเหมือนกันเนี่
มี
แก๊ง
ยสองสองดำเลยช่วงเนี้ย
ยาไหมล่ะ
ยาเหรอ ต้องดูในตู้แดงอะแก๊งพี่มีคนชื่อหงอก
นั่นไงบอก
เนี่ยเดี๋ยว
ไหม
ให้ไปครับ
แล้วแบบ
กูก็อยากมีนะแต่แก๊งกูแบบทิปเยอะเหมือนกัน
ยังไม่ครับ มีไหมสรุป
มี
ม
มางั้นไปีขายจุดติดที่ตั้มแบบ
อุ้ยพากันขายจุดสิบได้เหรอ
กระทืบกูไปเนี่ยที่รีเบลเนี่ย
เอาวันนี้ครับโจโฉคิดถึงพี่ยูเมะอะ
ทำไมอ่ะ
ครับ
เบิก vision ให้หน่อยเดี๋ยว
สวัสดีครับ
เบิก vision ให้
ก็
ทำไมถึงนี่
อะไร น้องเออคือน้องคือน้องกูอ่ะ
เฮ้ยพี่ตั้ม
เบิกเบิกให้น้อง
ในแก๊งกูไปแทงเล่นกันที่เรเบลก็เลยโดน
จะบอสไปไหนจะรีบไปไหนมานี่
แล้วพี่หยินไปขายยา
เอ้ยบอสเป็นไรนี่บอส
แรงเลยเหรอบอส
ไม่แรงไม่แรงไม่แรง
สวัสดีครับ
เอาเฟอร์ไหมเอาเฟอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเฟอร์มาเอาเฟอร์มา
ไปดีกว่า เออ
อุ้ยเบบี้บีป่ะโคตรเท่โคตรตึง
โอ้โหเคโอดีอ่ะเป็น
เอ้ยพี่แจ็คพี่แจ็คพา
สวัสดีคร
ไงบ้าง story
ผีมาด้วยเหรอพี่พี่พี่มีผีบนรถพี่อะพี่แจ็ค
ับ เห็นเห็น แข่งนี่จะแข่งนี่
มีผี
ไหวอยู่แล้วไล่ลงไล่ลักอะไรมโนทั้ง
ใช่โอ้โหเจอไรลักษณ์อะนะ เบบี้
ยินยินยิน
นั้นอ่ะ
บีเจอไรลักษณ์ครับ
อุ้ย
นั่งกับบอสไประวังบอสตอนะผมบอกก่อน
โอ้ย
เฮ้ยไม่ได้
ไม่เคยมีนะ
เออ
แล้วไอ้พวกไอ้เด็กแล้วแบบไอ้พวกเด็กเด็กเพิ่ง
ผมบอกก่อนเอาง่ายๆบอสชอบแบบโบ
อ่ะพี่ตั้ม
สิบแปด
ด้วย
จะทำอย่างนี้ใช่ไหม
สิบเก้ามา
ขอโทษ
จะ
ด้วยมันวายร้ายด้วย
ขอโทษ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 
ชอบอะไรนะ
ขอโทษไม่ไม่มีอะไรครับไม่มี
คือเอาคือเอาง่ายๆ
ขึ้นมา
อะไรครับ
นะพวกเด็ก
ขึ้นมาพี่หยินอย่าไป
ไอ้บอสเด็กไอ้บอสเด็ก
พวกเด็กสิบแปดสิบเก้ามันวายร้ายด้วยช่วงเนี้ย
ฟัง
ผมพูดเล่นผมพูดเล่นไอ้บอสไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ
มันเป็นวายร้ายแล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่
แต่เห็นว่านี่
คืออะไรวะ เห็นไหมอุ้ยคืออะไรวะ
บอสทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ไม่ขอโทษครับ
ทำไมบอสทำแบบนั้นไม่ได้ล่ะ
ก็บอสมีของบอสอยู่แล้ว
ใช่เหรอชื่ออะไร
ไม่บอก
ชื่อ